โกลเด้นเติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม มากับอีกหนึ่งตัวนะครับที่เพื่อนๆขอเข้ามาใน stream จะเป็นตัวของ พระนะครับผมหรือว่าจินน่านั่นเอง หัวขอฮาๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า เราจะเจอเกมตึงหรือว่าเจอเกมฮานะครับ ก็จะเป็น เจอกับเรียวมานะครับมีตัวโหดในออฟเลนเท่านั้นเฮ้ยทั้งนั้นนะ ค่อนข้างที่จะลำบากเล็กน้อย แต่ว่าเราก็จัดให้หมดนะครับ แม่ก็ว่าแล้วมันแกล้งมันหายไปไหน แต่ยังดีครับที่เรากดดันเลียวมาไปได้แล้วเลียวมาก็เอา skill ไปเคลียร์ creep นะครับไม่ได้เคลียร์ผม ก็ก่อนเลยครับเป็นรองเท้าเกาะนะครับผมจะยืนกับเรียวมาให้ได้ก่อนในตัวเลน อันนี้ผมเป็นคอนเทนต์ขำๆนะผมจะไม่ขึ้น rune item พลังแฝงนะแต่ว่า ก็ดูเอาได้เผื่อเอาไปเล่นกัน ไปผุดไปเกิดซะ ตั้งแต่ skin นี้มาผมก็ไม่ได้ skin อื่นเลยนะครับ เป็นแบบ ไทยๆดี เล่นตอนกลางคืนนี่หลอนกับเสียงพี่แจ็คนะครับ โอ้ย โอ้ย เนี่ยพลังแฝงเกาะมันก็ดีหน่อย ไม่ดีหน่อยนะตัวเราแข็งเลยนะครับเห็นพระอย่างนี้ตัวแข็งมากนะ รูนิโซเลสปิริตสเตนนะครับฟังไว้ก็พอ ตัวกลางผมไม่ได้ใส่แบบเป็นพวก protect มานะครับ เดินไปไม่เดินต้วมเตี้ยมเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว่าแล้ว ดีนะที่เรายังไม่ไปไม่กระโดน โอเคเอาเป็นว่า4ต่อ4แล้วกันด้านล่าง4นะครับ เราก็อยู่กับเจ้านี่ไป ฝั่งตรงข้ามเก็บเอพิโซดากอนไปได้ครับ แต่ combo เราโหดอยู่ มันเป็นเซเนียลไงทั้งรับทั้งบุก ไป อ้าว กำไม่เล่นกันแล้วอ้าวกลับดีครับรออะไร ช่วยเพื่อนตี object เล็กน้อยนะครับ ultimate พร้อมแล้วใช่ไหมเพื่อนลง เอ้าชิบหายแล้ว เพื่อนไปลง พี่แจน โอ้โหนายทำดีแล้วว่ะร้านดักรีได้ งงเลยครับผมก็พี่แจนก็น่าจะงงไปพร้อมๆกันว่าเพื่อนมีอัน skill ultimate นะแต่ก็งงเหมือนกัน ไหว ไหวเรื่องกันสีแซกมันดูดด้านหลังไม่ให้ดูดเลือด แล้วพี่แจนเรากด จิกเลนมาแล้วไงลาดเลยเพื่อน ผมไม่มี damage ละ ฮิฮิ ตรงกลางเขาก็มาเติมเหมือนกันนะโดนลูกประคำเข้าไปก่อน โอ้มากันเต็มเลยผมตายว่าเพื่อน ไม่มีใครมาก็น่าจะต้องทิ้ง พี่แจนเปิดติ อ้อมาแล้วเล่นเลย ถ้าเพื่อนไม่มาผมจะทิ้งเลยนะครับ ก็หนึ่งชีวิตอาจเอาเวลาไปฟาร์มสัก wave 2 wave ได้ถ้าเพื่อนไม่มาเราทิ้งเลยนะ เมื่อกี้เพื่อนก็รอดูเพื่อนอยู่เพื่อนเข้าจริงเราก็เข้าตามเลยเนี่ย มาดิ มาดิ มาดิครับ จอไปก่อน ulti เรา cooldown อยู่ ก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่เจ็บ เขากำลังจะขึ้นเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นทอย เยอรมันกำลังขึ้นเป็นทอยนะครับ <laughs> ว่าแต่ไปเผา skill หนึ่งลูกประคำไม่เจ็บเหมือนตอนแรกๆน่าโดนมากเลยว่ะ เอาว่ะ1 2ไป โอ้พี่ ไม่ไหว ต้องมี damage จากเพื่อนครับผมจะบิวเป็นสายแท้งหน่อยๆนะครับถามว่า damage มีไหมมีแต่ว่ามันก็บวกกับความแท้งด้วยนะ พร้อมไหม ฉันพร้อมนายพร้อมเราลุยไปเพื่อ เดี๋ยวทำไมผมตกโดน stun มาตกได้เลยเหรอ มานี่ขอ เฮ้ยความรู้ใหม่เนี่ยโดน stun แล้วตกรถ แสดงว่าติดอาการมึนเล็กน้อยอันนี้ผมไม่ไหวเลยนะครับมาดูจังหวะบีแจนเก็บไปได้ไปหนึ่งเหลือเจ้าตัวของเอรันดอร์ครับตัวเวนแห่งไตรแห่ง patch นี้ถึงแม้จะโดน nerf ไปแล้ว ตัวไม่จะเก่งโคตรๆเลยนะอ้าวมาดูตรงนี้นะครับ carry 1 ต่อ 1ปักเข้าไปแล้วตามด้วยกระโดดเข้ามา เดี๋ยวต้องมีใช้ flicker อ้าวแล้ว flicker เข้าไปตามใต้ครับผม เฮ้ย carry เรา better ว่ะ carry เรา better กว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กลางเลยนะเพื่อน เว้ย ดอกเกาะว่ะ พลังแฝงเกาะ
ถอย
ก็เลยดูไม่เจ็บนะจริงๆมันเจ็บไหมพลังแฝงเกาะเด้งเนี่ย โอ้ดาบม่วงซะด้วย กันเวท แน่นอนครับเกมนี้เราเวท3ไม่แปลก โหหลุดเดี่ยวเลยว่ะเพื่อน ดึง เสียล้าง โอเค ลาโลก มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ นี่ไงกูเดินวนแบบ turn around ขอรายการนะครับเราต้องลงแทงก่อน ผู้นายทำดีอีกแล้วว่ะเพื่อนบีแจน เรา respect ตัวทีตายเลยนะเพื่อน สวยครับ เดี๋ยว item ก็ build เป็น Soaring Aura นะครับ Soaring Aura ถามว่าเจาะบวก Staff of Null จะดีกว่าไหมมันก็แรงกว่านะครับเพื่อนๆแต่อยากเล่นเล่นมากเลยแบบให้เพื่อนลงหัวแต่เพื่อนไม่ลงหัวเลยนะครับเราก็เล่นกับบีแจนแล้วกัน
เรียก Dark Slayer
เผื่อได้ขึ้นแบบเมื่อกี้อีกก็ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ กลางเลยเพื่อน
พร้อมแล้ว
กลางเลยกลางเลยกลางเลย เพื่อนปล่อยล่างออกกลางเลยเรา fight ฝั่งมัน3อะเต็มที่3อะอ๋อให้มันเคลียร์คีฟรี อ่ะตรงนี้เพื่อนได้อยู่แล้วอันนี้สวย ตาย ดูดก็ตายอยู่ดีดูดก็ตายอยู่ดี อันนี้ก็ตาย อันนี้ก็ตาย ออฟทำเลนหน่อยเมื่อกี้มันต้องมาทำเลนเพื่อน คือล่างอะล่างเพื่อนปล่อย Dark Slayer ไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มันเหลือเป็นหมาม่วงแล้วเอลสูตาย ผมว่าขึ้นกลางได้ยังไงเราก็มีโอกาสเอาป้อมได้นะครับ แล้วก็พอได้กลางเสร็จผมก็จะแยกทำเลนต่อเหมือนเดิม ก็ไม่รู้ว่าให้ทำเลนไม่ได้อีโก้สูงนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า ลงเลน ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นไม่บ่นมากแล้วกันนะครับเอาเป็นขำๆคลิปนี้ เหมือนจะมีประเด็นด้านล่าง เหมือนจะมีประเด็น ดักตรงนี้แล้วกัน ยังไงก็เดินแม่น้ำอ่ะ โอ้แต่เพื่อนยื้อแถวกันนี้อยู่ก็
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอากลับมาเจอไหมกูยังซวยเลยว่ะสวน เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ตายหมดเลยเนี่ย น่าจะได้ปะวะ ได้หนึ่ง เอ้า อย่างนี้จบครับผม GG ครับแล้วก็
เลน Dark ที
ยังไม่สุดนะเล่นรู้สึกว่าก็ยังไม่สุดเอาอีกเกมป่ะเพื่อน คนดู อีกเกมไหม Hutton นะครับไม่ต้องทำแล้วเลนอ่ะเพื่อนแลด มันจบขวาได้อยู่เพื่อน จบเพื่อนดู wave เพื่อนดู wave ขวา เพื่อจะให้กันบนเพื่ออะไร ไม่ต้องกลับไปกันแล้วเพื่อนจบได้เลยมันมีแท้งตัวเดียวมันกันไม่ได้หรอก บร มาอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะไม่บ่นไม่ให้กูทำเลยทั้งวัน
ป้อมเลนมังกรของ
มาแล้วเกมนี้เราชนเลนกับแพนด้า เจ้าหมีสุดรักของผม ถึงแม้ว่า meta นี้จะไม่ใช่ของเขาแต่ผมหวังว่า เขาจะกลับมาในเร็วๆนี้ ในเร็วๆนี้ ลูกประคำไป เจอพวก fighter ที่ไม่ได้แท้งมากนะครับแล้วก็ regen เลือดไม่ได้เยอะก็ค่อนข้างดีกับพระของผม เจอ fighter หนาๆฟลอเรนติโน่ไม่ครับไม่อันนี้เป็นทางที่ใหม่ดี
ดีมาก
เอาแล้วเรากดดันได้แล้วว่ะ มี ulti นะผมมี ulti นะ ulti นายมาหรือยังแต่น่าจะใกล้มา มาดิ โอ้ตายครับผม แม่รอเพื่อนมาเติมนี่เอง เฮ้ย วิทาซาน เอาดิอ้าวรู้หรือเปล่าผมถึกแค่ไหน สวยเพื่อนสวยเพื่อน มันมี skill หนึ่งช่วยผมด้วย มาฮะ คุณรู้ไว้ว่านี่คือพระแท้งนะครับออกมาจากแบบจากกูตินี่แบบ กล้ามแน่นๆเลย ว้า รองเท้าเกาะนะครับรองเท้าเกาะ เดี๋ยว late game ก็เปลี่ยนเองนะครับว่าถ้าซีซีเยอะ นู่นนี่นั่นรับไม่ไหวหรือว่าอยากได้ damage เพิ่มเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าที่เราต้องการตามสถานะ นี่ไงโหมันรู้เชิงอยู่แล้วอิกกี้มันต้องปล่อย ulti อันสุดท้าย นี่ แพนด้าเจ็บแพนด้าไม่กลับบ้านนะครับผมจะสอนวิธีดักนะครับได้ kill 100%นี่เข้าไอ้ฟิก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัดออก ตัดออกตรงนี้ตัดออก <laughs> ติดคืออีกแล้ว เขาก็ปรับให้มันข้ามง่ายกูยังติดคืออีก ไม่เอ้ย โอ้โดนสวนเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นไงมือฉมังออฟเลน จินน่าที่จริงใจ ตายดิเลือกที่เปิดแบบ ทำไว้ก่อนอ้อย1 ต่อ 1ผมว่าไหวกับอ้อยว่ะ สวยเพื่อน นายดึง skill ดีแล้วซิล ขออนุญาตเดินมาข้างหน้านิดนึงเผื่อหนี อ้อยเดียวอ้อยหลุดเดียวอ้อยหลุดเดียว จะกลับบอกฝั่งตรงข้ามซะแล้ว นะครับแล้ว skill เราไม่ใช่เบาๆนะเพื่อนๆถึงออกแบบเหมือนจะเป็นสายแท้งใช่ไหมดูผม ตัวบางๆยังไงก็เจ็บนะครับ โดนลูกประคำยังไงก็เจ็บนะ คือของผม คือลงมาแล้วอะลงยันมาแล้ว ของมันดีนะ รู้จักปะนะ ไอฮัทโอปาปาติกะ เท่านั้นแหละเหล็กไหลอยู่ในตัว ดูประคำมันเลยแรงครับ เฮ้ย ตอนแรกเหมือนฮีโร่ฝั่งเขาจะค่อนข้างดุเดือดนะ กลายเป็นฝั่งเรา ได้เฉยครับ บุลงบุหลาดโลมอ้าว เฮ้ยเป็นไง ที่เรานี่ perfect โดนอย่างงี้เอายังไงอันเนี้ย ยังไงก็ตายนะครับ ulti ที่อ้อยไม่มี นี่ คนดูบอกผมใน stream ว่า เวลาอ้อยไม่มี ulti ห้ามเข้าอย่าเข้าจะดีกว่าหรือว่าห้ามแบบ เลือดมันน้อยจริงๆ ค่อยเข้านี่ครับ คนดูสอนเชิงผม ลูกประคำนี่แล้วติดเผาไง อ้าวอ้อย ulti อยู่ข้างหน้าดักข้างหน้า อ้าว เอ้า อุ้ยมันแรงเหลือเกินบอกแล้วว่าเหล็กไหลในตัวผมเนี่ยมันไหลจริง ฝังไว้แล้ว ฝังเหล็กเนี่ยแม่บางคนที่ไปแล้วนี่ไอ้นี่ฝังมุก เดี๋ยวเล่นมุกฝังมุก ผมฝังเหล็กไหลครับผม เท้าเกาะ มา8 นาทีปุ๊บซอริงอล่ามาครับบวก HP 600นี่ยืนได้นานขึ้น แล้วก็เคลียร์เลยนะโอ้การเงินผมนี่ยากจนเลยนี่ขนาดผมจนนะถ้าไม่คิดเลยไม่อยากคิดเลยว่ารวย คิดเนี่ยเอาไม่ลงเลยคิดเลยว่าโตโน่ V2 อ่ะ อ้าวหรือจะวัดเอ้าไม่เข็ดไม่ลาบดึง เอาตายโอ้ย แม่1 ต่อ 1เมื่อกี้ไงผมก็รอดนะครับ เพราะฉะนั้น ขออนุญาต solo queue แต่มี assist เพื่อนมานิดหน่อยแต่ผมว่าไหว จิ้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยโอ้โหจะกดรวม หาผมคน toxic เอ๊ะ จะกดรวมเพื่อน แต่โหแบบยืนหน้าแบบนี้โดนนะแพนด้าโดนนะครับ โอเธอหวานเอาโอลาโลอ้าวเป็นยังไง บอกแล้วว่า พระผมมันถึงโคตรโคตร นี่กูดู TikTok บ่อย ช่วงนี้กูดู TikTok บ่อยนะครับ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งอ่ะที่มูหลาดมันตีอย่างเงี้ยหรือว่าตัวอะไรสักอย่างแล้วคลิปมันดันมาตีเรานะครับเวลาที่เรา warp เหลือเลือดทีเดียวกูเกือบแล้วกูเกือบได้ตัดคลิป reel ลงแล้ว reel มันอ่านว่าอะไร reel คลิป reel REEL
Destroyed a tower.
ผม warp อีกแล้วอ่ะ อ๋อ warp อยู่ตรงนี้เพื่อนพวกนายตีป้อมเลยผมล่าไอ้นี่เอง ตาละหนังนี่เต่งเน่งเน่งเน่งเต่งเน่งเน่งเน่งเต่งเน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 ่งอยู่นี่ เต่งเน่งเน่ง พุทธา ป่าทีเพื่อนนี่ย่านนี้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  เต่งเน่งเน่งเน่งเต่งเน่งเน่ง แพนด้ากลับเมืองจริง เจอพุทธาอินเดีย ลุยเดครับรออะไร โอ้ยเอาอีกสักป้อมสามทาง เผาครับรูปคำ เรียกผมว่าจินด้านเหล็กไหล ถึงแม้ว่าฝีมือตอนนี้จะหลับไหลอยู่แต่ว่าเรามีเหล็กไหลในการเข้าไฟ รอร้านเลย โอ้ยไอ้นี่ก็เก่งเหลือเกิน สจวต ขออีกตัวแม่นนี่ขอ ยอด รูปคำละระยะไกล โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Jinna ที่เพื่อนขอเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นพระออฟเลนก็สามารถขอเข้ามาใน stream ได้ผมอาจจะแบบมาทำคลิปเอานะครับผมก็ประมาณนี้2เกมนะครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็มาเจอกันใน stream ได้ประมาณ4โมงเป็นต้นไปแล้วก็ประมาณถึง2ทุ่มก็ late ราวๆนี้นะครับผมสวัสดีครับ